สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็ฝากถึงป้าแตนนะคะเนาะ คือ กับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับช่องนางมารร้ายนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากถึงป้าแตนเนาะว่า จากใจนางมารนะคะ เมื่อใดที่นางมารเข้าไปฟังป้า เรารู้สึก อบอุ่น เรารู้สึกสบายใจ และเราก็รู้สึกไม่ต้องมานั่งเกร็งว่าจะต้องมีอะไร คือธรรมชาติของป้าทำให้เรามีความสุข ทำให้ FC TP FC พต ไม่ต้องมานั่งลุ้น ว่าป้าจะหลุดอะไรไหมอะไรไหม ต้องขอบคุณป้าด้วยนะคะ ที่อยู่เคียงข้างลุงพลมาตลอด คือ ที่ได้บททดสอบมาแล้วเนี่ยว่าป้าเป็นคนที่ พูดจาอะไรก็คือยิ้มแย้มแจ่มใส ตรงนี้แหละที่ FC ชอบ ที่ FC ไม่เครียดนางมารเองก็ลุ้นนะคะนะลุ้นเมื่อวานนี้ก็ลุ้นเนาะว่าโอ้ย คือเยี่ยวเหนียวอะเยี่ยวเหนียวจริงๆนะคะ คือเรามีความห่วงใยแล้วก็มีความ คิดดีหวังดี แต่บางครั้งนางมารเป็นคนปากไว แต่อันนี้เราก็ต้องชื่นชมเลยนะคะ ชื่นชมป้า ชื่นชมมากๆเลยว่า มันสถานการณ์ดีมาก เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส มันก็เป็นธรรมชาติของลุงนะคะนะ นั่นแหละคือตัวตนของลุงที่แท้จริงที่เขาจะออกมาร้องห่มร้องไห้ นั่นก็คือความในใจของเขา ที่เขาฝังแน่นมันเป็นความในใจที่ ถูกปูยี่ปูยำถูกด่าถูกว่านางมารเข้าใจนะแค่เห็นลุงร้องไห้แล้วนางมารก็ยังร้องไห้ตามเลยนะเมื่อวานเนี้ย คือรู้สึกสงสารจับใจนะคะ แต่ก็ต้องมาขอบคุณป้าแตนนะว่า วันนี้ไม่ว่าคลิปไหนๆขอให้ป้าเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกับ FC ทักทาย FC คุยเล่นกับ FC ทำแล้วให้พวกเรามีความสุข นี่แหละคือเสน่ห์ของป้าแตน เสน่ห์ที่มันอยู่เป็นธรรมชาติ แล้วก็อยู่กับป้าแตนไปตลอดชีวิตนะคะเนาะ FC เขารัก เขาชอบในตัวตน ที่เป็นป้าแตน ในตัวตนที่เป็นลุงเนาะ ตัวตนที่แท้จริงแล้วก็ ตัวตนที่สื่อให้เห็นถึงธรรมชาติ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกดีเมื่อใดที่ไปดูป้าแตนน่ะ คือมันทำให้เราสบายใจ มันทำให้เราไม่เคร่งเครียดทำให้เราไม่ตึงเครียดทำให้เราแบบ ลุ้นอะลุ้นอะมันจะต้องมันไม่มีอะตรงเนี้ยมันไม่มีเนาะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ FC หลายๆ คนเนี่ย ที่ยังอยู่ตรงเนี้ย ที่ยังสงสารแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้ ส่วนหนึ่งเลยก็มาจากป้าแตนนะคะเนาะ กับคำพูดที่ให้เกียรติ แล้วก็เป็นคำพูดที่ทีว่าทีจริง รู้จักให้เกียรติ รู้จักให้ FC ออกความคิดเห็น แล้วก็อ่านทุกเม้นต์อย่างเงี้ย มันคือเป็นสิ่งที่เข้าถึง FC เข้าถึงหัวใจของ FC เข้าถึงความรู้สึก เข้าถึงสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ เวลานางมารไปฟังป้าแตนนะ เราจะรู้สึกไม่รู้สึกกดดัน หรือไม่รู้สึกน้อยใจ เราไม่มีการน้อยใจอะไรใดทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก ไม่มีนะ นางมารบอกได้เลยคำเดียวว่า ช่องลุงป้าน่ะ เข้าไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ใครจะไม่พอใจหรือไงเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ส่วนตัวของ FC เนาะ แต่ที่แน่ๆ คือเราก็ให้กำลังใจทั้งคู่เนาะ แต่ส่วนมากจะเลือกความสบายใจ แล้วก็ฟังแล้วมันไม่ทำให้เราเครียด ทำแล้วทำให้เราแบบไม่เยี่ยวเหนียว คือเวลาป้าแตนเขาพูดอะ มันจะยิ้มแย้มแจ่มใสไปในตัว นี่คือเสน่ห์ของป้าแตนนะคะเนาะ ที่ออกมาจากใจเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ขอชื่นชมนะคะนะ ขอบคุณป้าแตนที่ดูแลน้องๆ เนาะ ดูแลลุงป้า
Voor uw en onze veiligheid,
ดูแลลุง
laat uw eigendommen niet onbeheerd achter.
แล้วก็ เป็นแม่ที่ดี เป็นเมียที่ดีของลุงเนาะ
For security reasons,
นางมารคิดว่า
keep a close watch on your personal belongings.
ลุงพลเนี่ย เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดที่มีป้าแตนมาเป็นภรรยา แล้วก็ได้เป็นแม่ของลูก ผู้ชายหลายคนอิจฉาลุงพลนะคะ อันนี้เรื่องจริง ผู้ชายหลายคนอยากมีเมียเหมือนป้าแตน ผู้ชายหลายคนอยากให้เมียตัวเองเหมือนป้าแตน คิดบวก คิดบวก คิดแต่คิดดีทำดี รู้จักให้อภัยคน หายากนะคะ เก็บรักษาไว้นานๆ นะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ทั้งลุงทั้งป้า ด้วยความห่วงใยจากนางมาร ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว ทำงาน <laughs>